ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดไส้กรอกอีสานเป็นเข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มทาง YouTube เด้อค่ะพี่น้องพี่น้องก็สิได้เฮ็ดเป็นค่ะ ค่ะมื้อนี้ยายจิ๋มก็สิพามาเฮ็ดเมนูง่ายๆค่ะ เมนูบ้านๆเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะก็คือป่นบักเขือหรือว่าซุปบักเขือเนาะมื้อนี้ยายจิ๋มได้บักเขือเจ้าพญามา ยายจิ๋มก็เลยสิมาปาด แล้วก็ เอาไปต้มค่ะพี่น้องคะมื้อนี้สิซุปใส่ อ่าปลาทูค่ะอ่ะก่อนอื่นเฮามาปาดบักเขือแล้วเฮาก็จั่งสิเอาไปต้มกันค่ะ บักเขือก็เดือดแล้วค่ะพี่น้องคะอันนี้คือบักพริกหนุ่มค่ะยายจิ๋มเอาลงไปต้มใส่กันโลดดอก มันจะง่ายค่ะพี่น้องเฮ็ดแบบง่ายๆอย่าสไปเฮ็ดยากค่ะพี่น้องคะเฮ็ดกับข้าวเนี่ย เนี่ยค่ะเอาไปต้มใส่กันเลยสุกไปพร้อมกันค่ะ จากนั้นแล้วยายจิ๋มก็สิใส่น้ำปลาร้าลงไปจักหน่อยค่ะเพื่อความนัวเนาะคันเฮาบ่ใส่มันจืดเด้ค่ะพี่น้อง มันจืด เอ่อเวลาเฮามากินมันมันมันบ่แซ่บนะค่ะ เฮาต้องใส่น้ำปลาร้าลงไปกับน้ำต้มป่นนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ อ่ะสุกแล้วค่ะทุกอย่างสุกแล้ว ยายจิ๋มก็สิมาตำค่ะแล้วก็มาแกะ ตำบักพริกแกะปลาทูซะก่อนค่ะ แล้วเราก็จั่งสิใส่บักเขือทีหลังค่ะ
กินในบ้านเหรอ
ค่ะก็ตำแหลกแล้วค่ะ ยายจิ๋มก็มาใส่ผักเนาะ
โอ้เยอะเลย
สองถ้วยอ่ะ
ใส่ต้นหอมใส่ผักชีลงไปค่ะ
เวลาเราเก็บในตู้เย็นมันก็ไม่เสีย
แล้วมันจะเอาอย่างอื่นนึ่งนอกจากขวดได้ไหมมีขายเหรอ มันจะได้ ล้างง่ายๆไง ไม่ติดข้าวไม่ติดขวด
แรกๆเราเอาเราเอาขัน
ไม่ได้ไหม
เนี่ยเราเอาขันน่ะ เราอยู่คนเดียวเนาะหุงหุง
เอาขันนึ่งเหรอ
ไม่เอาเอาขันเอาขันหนึ่งนี้แหละ
แล้วนี่ไปเก็บไหม
สะระแหน่ค่ะ
ไม่ต้อง
คันเราซุปบักเขือเราต้องใส่สะระแหน่นำค่ะ มันจั่งแซ่บ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้จิ๋มนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแรงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ